สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับคู่เปิดหัวฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับบิลเบานะครับเปิดทางซานมาเมสต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่จบด้วยการเสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับจากประตูของอูยันซันเซตนะครับยิงไปก่อนในครึ่งเวลาแรกแล้วทางอูเช่นะครับมาตีเสมอให้ทีมเยือนในวันนี้ครึ่งหลังนะครับสุดท้ายแบ่งแต้ม นะครับแต่ว่าน่าเสียดายสำหรับบิลเบาเลยที่เกตาเฟ่สภาพทีมวันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มมาที่สเปดตัวจริงของบิลเบากันก่อนวันนี้มาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูอเล็กซ์ปาดิยาหลังสี่คนไอตอร์ปาเรเดสจับคู่เยรายแบ็กซ้ายยูริเบชิเช่แบ็กขวาอันโดนีกูโรซาเบลตรงกลางสามคนมิเกลเวสกาจับคู่เบนัดปราดอสกองกลางตัวรุกอูยันซันเซตปีกซ้ายอเล็กซ์เบเรนเกปีกขวาเอียกี้วิลเลียมส่วนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้ากอกากูรูเซตานะครับวันนี้ในการจัดทัพเนี่ยปัญหามีหลักๆก็คืออาการบาดเจ็บของผู้รักษาประตูนะครับอุนายซีมอนเนี่ยไป ผ่าข้อมือนะครับรวมมาถึงผู้รักษาประตูมือสองอย่างคูเลนอากิเรสบาร่าก็เจ็บด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยคนที่ลงวันนี้เป็นมือสามเลยนะครับนอกนั้นเนี่ย ก็จะมีนิโก้วิลเลียมนะครับที่เพิ่งกลับมาจากศึกยูโรเนี่ยยังไม่ฟิตเต็มถังเท่าไหร่ออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองไปก่อนในวันนี้นอกนั้นก็ค่อนข้าง full team เลยสำหรับบิลเบาในวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่วันนี้มาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเดวิดโซเรียของหลังสี่คนโอมาอัลเดเรเต้จับคู่เดเจเน่ดาโคนามแบ็กซ้ายเดียโกดิโก้แบ็กขวาควนอิเกลเซียสกองกลางตัวรับหนึ่งคนเป็นนาบิลอาเบอร์ดิน มีกลางเบอร์แปด สองคนนะครับเป็นหลุยส์มิยากับ เมาโรอารัมบารีปีกซ้ายอเล็กโซล่าปีกขวาคาเลสเปเรสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าคริสแตนตุสอูเช่นะครับถือว่าการจัดทัพวันนี้เนี่ย ก็มาตามสภาพที่มีนะครับสภาพทีมเนี่ยยังดูจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่การลงทะเบียนผู้เล่นเนี่ยก็ถือว่าลงเท่าที่มีตอนนี้นะครับมานั่งสำรองเนี่ยที่เห็นคือมีแค่เจ็ดคนเท่านั้นแล้วก็เป็นตัวสำรองแบบชุดเยาวชนเนี่ยไปซะสองคนเลยนะครับเท่ากับว่าตัวที่เป็นซีเนียร์จริงๆเนี่ยห้าคนเท่านั้นเนี่ยมานั่งนะครับก็เลยถือว่าสภาพทีมเนี่ยอาจจะยังดูไม่ฟูลสักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับทีมของโคเซ่บอร์ดาลัสในเกมวันนี้นะครับ ในส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับใน part เก้าสิบ นาทีเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่บิลเบาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ครองบอลมากกว่านะครับส่วนเกมบุกเนี่ยก็จะ มาเป็นช่วงๆนะครับต้องบอกว่าการที่วันนี้เนี่ยนิโก้วิลเลียมออกสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองเนี่ยทำให้เกมบุกเนี่ยค่อนข้างที่จะหายไปพอสมควรนะครับในมิติบวกกับการเป็นเกมแรกด้วยก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ เลยทำให้ ถือว่าก็จะมาแต่ก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับโอกาสในครึ่งแรกเนี่ยก็มีกันค่อนข้างน้อยเลยโดยทางบิลเบานะครับโอกาสที่ มีค่อนข้างน้อยเนี่ยพวกเขาตอนแรกเนี่ยดูเกมเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยดูจะเป็นรองไปกว่าไป ไปมากกว่าด้วยนะครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเลยแบบตอนแรกเนี่ยดูทรงดีนะครับแต่เกตาเฟ่สวนกลับไปมาเนี่ยกลายว่าดูเสียวๆแทนทีมเจ้าบ้านเลยนะครับ แต่จุดแล้วจุดรอดเนี่ยทางพวกเขาก็มา ยิงขึ้นนำไปได้ก่อนนะครับแม้ว่าลูกเกมจะไม่ได้ดีกว่านาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจากจังหวะที่เกตาเฟ่เนี่ยเหมือนกำลังบุกเพลินๆนะครับแล้วลงมาไม่ทันจังหวะนี้โดนตัดนะครับ เป็นทางกอกากูรูเซต้านะครับที่จ่ายบอลมาให้กับโอยันซันเซตนะครับที่อยู่บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับมีพื้นที่มีเวลาจากการที่เกตาเฟ่กองหลังกองกลางเนี่ยลงไม่ทันมีพื้นที่นะครับเลยปั่นโค้งเข้าไปนะครับผู้รักษาประตูดาบิดโซเรียก็หมดสิทธิ์เซฟไปนะครับทำให้ เกตาเฟ่เจ้าขออภัยนะครับบิลเบาเจ้าบ้านออกนำไปก่อนหนึ่งประตูศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยการเป็นผู้นำนะครับ ส่วนครึ่งหลังลงมาเนี่ยทางบิลเบาก็พยายามจะควานหาลูกสองต่อนะครับแต่ต้องบอกว่าเกมวันนี้จุดหลักๆเลยที่บิลเบามีปัญหานะครับก็คือลูกโด่งนะครับแสดงให้เห็นตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วนะครับที่ลูกเกมเนี่ยเริ่มจะเป็นรองไปเนี่ยคือโดนบอลวางยาวของเกตาเฟ่นะครับจากแดนหลังข้ามมาแดนหน้าเนี่ยคือค่อนข้างจะ รับมือกันไม่ดีเลยในวันนี้นะครับโดยเฉพาะกองหลังเบอร์สี่ไอตอปาเรเดสนะครับวันนี้เนี่ยกะจังหวะบอลแบบเวลาวางยาวมาเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดพลาดหลายครั้งเลยนะครับ ก็นั่นแหละครับพอโดนเอาเข้าเรื่อยๆนะครับก็มาเสียเตะมุมนะครับในนาทีที่หกสิบสี่และก็มาเสียประตูในจังหวะนี้นะครับจากจังหวะที่ลุยส์มิยาเตะมุมเข้ามานะครับแล้วเป็น อูเช่นะครับตัวที่เพิ่งเสริมมาใหม่เนี่ยเป็นคนที่สลัดตัวประกบหลุดนะครับและโขกเข้าไปได้นะครับโล่งๆคนเดียวทำให้กลับคืนสู่เกมได้สำเร็จครับทีมเยือนในวันนี้ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับและช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยทางบิลเบาก็อยู่ไม่ได้นะครับเปลี่ยนตัวที่เด็ด นิโก้วิลเลียมลงมานะครับในช่วงประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายของเกมซึ่งก็ทำให้ เกมกลับมามีชีวิตชีวาเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านตามสูตรเลยมีนิโก้เนี่ยลงมามีโอกาสเน้นๆสองครั้งนะครับแต่เดวิดโซเรียผู้รักษาประตูของทีมเยือนเนี่ยก็ปัดช่วยทีมไว้ได้ทั้งสองครั้งเลยนะครับ ส่วนทดเวลาเกมวันนี้นะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ประมาณ ห้าหก นาทีนะครับก็มีโอกาสจากบิเบียนกองหลังนะครับที่ลงมาแล้วมีโอกาสสองไกลอีกหนึ่งครั้งที่ได้เสียวนะครับ โซเรียก็ยังเซฟโชว์วิชาไว้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับรวมเน้นๆเนี่ยครึ่งหลังสามครั้งเลยนะครับสำหรับประตูของทีมเยือนในวันนี้จนแล้วจนรอดจนสุดท้ายจบเกมนะครับทางฝั่งเกตาเฟ่วันนี้ที่สภาพทีมเนี่ยแม้ว่าจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าได้หนึ่งแต้มอันล้ำค่าเปิดหัวฤดูกาลนี้ไปแบบถือว่าสำคัญเลยนะครับ พอสรุป คร่าวๆในรูปเกมวันนี้นะครับก็สองปัจจัยหลักเลยนะครับคือหนึ่งบิลเบาวันนี้ปัญหาคือการรับมือกับลูกโด่งนะครับค่อนข้างที่จะส่งผลเสียหายต่อเกมในวันนี้เลยที่ทำให้ไม่สามารถได้สามแต้มในการประเดิม นัดแรกของลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้ไปได้นะครับส่วนอีกจุดประเด็นที่สองนะครับก็อยากจะชื่นชมเรื่องของเกตาเฟ่ในวันนี้นะครับเป็นเปเป้บอร์ดาลัสนะครับเฮดโค้ชของทีมเนี่ยคือ โดย โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาจะเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะเคี่ยว แล้วก็ถ้าให้นิยามเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับสไตล์การทำทีมของเขาเนี่ยคือจะเล่นค่อนข้างตัดฟาวล์บ่อยอะไรเงี้ยคู่แข่งจะเกมไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับซึ่ง ก็จะเป็นแบบ dirty football หน่อยๆนะครับใครไม่ชอบก็จะแบบไม่ชอบไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับทีมที่ระดับกลางๆเล็กๆที่ถือว่าการอยู่รอดบนลาลิกาสเปนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันแล้วพอมันทำได้แบบนี้ผมว่าเลยเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่านะครับที่ทำให้เขาเนี่ยถือว่ามีชื่อขึ้นมานะครับการอยู่เกตาเฟ่มาหลายปีก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะกระโดดไปคุมบาเลนเซียเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพราะว่า ทีมแบบเกตาเฟ่ยืนระยะมาได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฝีมือของเขาระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับโคเซ่บอร์ดาลัส รายนี้นะครับถือว่าวันนี้เนี่ยแท็กติกเกมรับเนี่ยมาได้ดีเลยนะครับเล่นกันต้องบอกว่าไม่มีใครเด่นนะครับคือในแผงหลังสี่คนแล้วก็กลางรับที่เป็นตัวดาวรุ่งที่ชื่อว่าอาเบอร์ดีนที่ดันขึ้นมาอย่างเงี้ยคือช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีมากๆเลยนะครับโดยรวมเนี่ยผมอยากชื่นชมทุกคนเลยนะครับเดบิดสโตเรียก็เหนียวตามมาตรฐานนะครับเคยอยู่เซบีย่าเนี่ยผมก็เคยดูเขาตอนเล่นยูโรปาลีกยุคอุไนนะครับที่เขาสร้างชื่อมาก็ยังคงรักษามาตรฐานตัวเองได้ต่อเนื่องนะครับถือว่าเป็นประตูที่ยังคงไว้ใจได้เลยนะครับในระดับลาลีกาเนี่ยก็วันนี้จัดไปเน้นๆเลยในรูปเกมที่เล่าไปเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆในรูปเกม ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับรายละเอียดเกมวันนี้คู่นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับถือว่าเหงาๆช่วงนี้นะครับอยากหาบอลดูนะครับก็เลยถือว่าได้โอกาสดูลาลีกาเตะก่อนเพื่อนก็เลยเปิดมาดูคู่นี้ไปเลยแล้วกันนะครับถือว่าได้เห็นอะไรที่ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันนะครับปกติเตะชนพรีเมียร์ลีกที่ผมมักจะทำอยู่แล้วนะครับก็เลยเนี่ยได้โอกาสดีเลยมาทำคู่นี้นะครับก็ ขอจบคู่นี้เป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับสำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับเราก็กลับมาในเวอร์ชันของพรีเมียร์ลีกที่เราคุ้นเคยกันนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันได้คุยหลังเกมแมนยูพบฟูลแลมนะครับคู่คู่ดึกหน่อยประมาณตีสองตีสามเดี๋ยวก็ เจอกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปนี้ ในการทำคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ทำมาหลายคลิปก็เริ่มที่จะมึนๆหน่อยแล้วนะครับพูดเยอะพอสมควรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ